สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปของชาวลัคนาราศีมังกรนะคะ ช่วงที่ดาวเกตย้ายราศี ดาวเกตจะย้ายราศีวันที่ 28 มีนาคมนะคะ มาสถิตภพมรณะไปจนถึงวันที่ 23 พฤษภาคม ดาวเกตคือดาวการแปรปรวน ดาวเกตคือดาวการเปลี่ยนแปลงนะคะ ดาวเกตมาสถิตภพนี้เรื่องดีก็มี เรื่องที่ ควรระวังก็มีด้วยนะคะของชาวมังกร ชาวมังกรเอาเรื่องดีก่อนนะคะ เรื่องดีค่ะนะคะ ช่วงนี้ใครทำงานที่ไปเกี่ยวข้องกับทางไกลนะคะ งานทางไกล งานออนไลน์ต่างๆนานา นะคะ อาจจะมีโอกาสที่ดีนะคะ ส่งผลดีให้กับชาวมังกร ไม่ว่าการตกลงการพูดคุยกัน การเจรจาใดๆก็แล้วแต่ ก็จะนำ ส่งผลในเรื่องของการเงินนะคะ ส่งผลในเรื่องของการเงินที่ดี ส่วนบางท่านนะคะ ก็อาจจะหมายถึง จะมีความก้าวหน้าด้วยเช่นกันนะคะ ส่วนท่านใดก็ตามนะคะ ที่จะมีเหตุเดินทาง จังหวะช่วงนี้ก็จะได้เดินทางนะการเดินทางต่างๆนานา รวมไปจนถึงบางท่านก็อาจจะหมายถึงพบปะคนรู้จักเก่าๆอะไรเข้ามา ได้ด้วยเช่นกัน นะคะ ส่วนในบางเคสนะคะ ส่วนในบางเคสก็จะมีเกณฑ์การไกลบ้านนะไกลบ้านไกลที่อยู่ด้วยเช่นกันนะคะ ตรงนี้รวมไปถึงโยกย้ายงานโยกย้ายบ้านได้หมดทั้งนั้น นะคะ งานจะมีโอกาสความเจริญความก้าวหน้าความรุ่งเรืองเพราะดาวเกตเนี่ยก็โยกถึงงานด้วยนะคะ และดาวเจ้าเรือนการงานของคุณช่วงนี้ยังได้ตำแหน่งทั้งมหาอุดนะคะ แล้วก็ได้ตำแหน่งปทุมเกณฑ์ใครออกงานก็จะได้งาน ใครตัดสินใจจะเปลี่ยน จะบุกเบิกจะเริ่มต้นจะลงทุนเปิดกิจการต่างๆนะคะ ก็น่าจะมีโอกาสที่ดีด้วยของชาวมังกรนะคะ ส่วนชาวมังกรค่ะ บางท่านก็อาจจะมีในเรื่องของ ค่าใช้จ่ายนะคะ ค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับบ้านเกี่ยวกับรถนะคะต่างๆด้วยนะคะ หรือรวมไปจนถึงช่วงนี้นะคะ ก็ถ้ามีปัญหาอะไรควรระวังเรื่องเดียวก็คือพวกคลื่นใต้น้ำหรือปัญหาการขัดแย้งนะคะ ปัญหาการขัดแย้งในเรื่องของไปเกี่ยวข้องกับ คนใกล้ตัวในสายงานได้ นะคะ ในช่วงจังหวะนี้ แล้วก็ช่วงจังหวะนี้บางท่านก็ระวังการขัดแย้งกับวงศาคณาญาติหรือเครือญาติได้เช่นกัน นะคะ ส่วน ช่วงนี้ค่ะนะคะมังกร ปัญหาบางครั้งบางคราวอาจจะหมายถึงปัญหา ข้อพิพาทปัญหาเอกสารปัญหาอะไรต่างๆนานาเนี่ยนะคะ มันก็น่าจะมีอะไรที่บอกว่าคุณก็จะต้อง จัดการละเคลียร์ละนะคะ อันนั้นได้ด้วย รวมไปจนถึงช่วงนี้บางท่านช่วงนี้อาจจะมีค่าใช้จ่ายไปเกี่ยวข้องกับการทำบ้านการปลูกบ้านการซ่อมบ้านต่างๆนานาหรืออะไรก็ได้ที่มันไปเกี่ยวข้องกับของในบ้านนะคะ อันนั้นด้วย แล้วก็มีอีกหนึ่งอย่างก็ระวังปัญหาสุขภาพร่างกายด้วยเช่นกันนะคะปัญหาสุขภาพร่างกายอันนั้นคือข้อควรระวัง ปัญหาในเรื่องของอะไรเอ่ยคนในบ้านสุขภาพรวมไปจนถึงสุขภาพของคนในบ้านก็ยังได้นะคะตรงนี้ด้วยทีนี้เรามาดูกันนะคะว่าชาวมังกรค่ะช่วงนี้เป็นยังไงบ้างนะคะช่วงที่ดาวเกต เดิน ย้ายมาตรงนี้นะคะแล้วเดี๋ยวเราไปเจาะลึกในเรื่องของงานเงินนะคะงานเงิน สุขภาพร่างกายและก็เรื่องของบ้านนะคะ บางท่านที่เข้ามาฟังเนี่ยอาจจะบางทีไม่ตรงนะคะเพราะว่า เป็นการเปิดแบบภาพรวมภาพกว้างๆจริงๆนะคะขึ้นอยู่กับพื้นชะตาของท่านด้วย มาดูกันนะชาวมังกรค่ะโอ้ยตายแล้ว ชาวมังกรอ่ะเอาเรื่องดีนะคะเรื่องดีคือการใครที่ออกงาน ก็จะมีความหวังนะคะใครที่ออกงานก็จะได้ออกงานใครที่ต้องเปลี่ยนแปลงก็จะได้มีโอกาสเปลี่ยนแปลงนะคะเปลี่ยนแปลงเพื่อเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆที่มันจะได้ก้าวหน้านะคะตรงนี้ ส่วนชาวมังกรตัวตนช่วงนี้ ก็ โอ้มีเรื่องของงานค่ะนะคะปัญหาตรงนี้คือการตัดสินใจจุดเปลี่ยนแปลงในเรื่องของสายงานด้วย นะคะคุณอาจจะมีโอกาสได้เริ่มต้นบุกเบิก งานใหม่ได้ทำงานใหม่ได้ไปทำงานที่ใหม่ใครรองานก็จะได้งานใครต้องเริ่มต้นลงทุนนะคะ การเปิดธุรกิจกิจการก็จะมีจังหวะที่ดีด้วยของชาวมังกรส่วนชาวมังกรช่วงนี้ก็ระวังในเรื่องของอะไรเอ่ยระวังในเรื่องของ สุขภาพ นะคะระวังในเรื่องของสุขภาพนิดนึงอะไรอย่างนั้นน่ะหรือตรงนี้อาจจะหมายถึง คนในครอบครัวก็ได้นะคะส่วนชาวมังกรค่ะช่วงนี้อาจจะมีในเรื่อง ไปเกี่ยวข้องกับการจัดการนะคะการจัดการในเรื่องของทรัพย์สินสินทรัพย์ได้ด้วยนะคะการจัดการทรัพย์สินสินทรัพย์ต่างๆนานา ระวังญาติผู้ใหญ่นะคะหรือระวังเครือญาตินะคะตรงนี้ระวังนิดนึงระวังในเรื่องของสุขภาพนะคะตรงนี้ ส่วนการค้าการติดต่อการเจรจาอะไรต่างๆนานานำมาซึ่งผลประโยชน์นำมาซึ่งการเงินมาให้ นะคะถ้าใครทำการค้าการติดต่อเนี่ยส่วนใครที่ทำงานในองค์กรระวังนิดนึง ระวังปัญหา นะคะระวังปัญหาอะไรที่ เกิดเรื่องขึ้นมาแล้วทำให้คุณได้รู้สึกว่าอ่ะเราต้องแก้ไขเราต้องรีบเร่งนะคะตรงนั้นด้วย แล้วก็ระวังการขัดแย้งนะคะศัตรูหมู่มารขึ้นใต้น้ำภายในการทำงานของคุณด้วยนะคะตรงนี้ ส่วนชาวมังกรค่ะนะคะช่วงนี้บางท่านอาจจะมีโอกาสในเรื่องของทรัพย์สินสินทรัพย์บางท่านก็ได้โชคทรัพย์สินทรัพย์เก่าทรัพย์มรดกก็มีนะคะตรงนี้ด้วยหรือได้จัดการในเรื่องของทรัพย์สินสินทรัพย์นะคะ ธุรกรรมเอกสารไปเกี่ยวข้องอะไรกับบ้าน อย่างเงี้ยนะคะหรือขายบ้านขายที่ขายทาง อะไรอย่างนั้นก็ได้นะคะของชาวมังกร ส่วนชาวมังกรค่ะนะคะใครที่อยากจะเริ่มต้น ออกงาน คุณมีทางเลือกใหม่อารมณ์จริตตอนนี้คุณอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยเราต้องเริ่มเราต้องอยากจะไปทำอะไรใหม่ๆโอกาสก็มานะคะเชื่อว่าดาวการงานของคุณด้วยเนื่องด้วยว่าเป็นมหาอุดด้วยคุณมีจุดเปลี่ยนแปลงอยู่แล้วเพราะบางท่านต้องมีทางเลือกใหม่ยกตัวอย่างให้ฟังว่าถ้าคุณทำงานเป็นมนุษย์เงินเดือนคุณอาจจะรู้สึกว่าคุณอาจจะอยากจะมาเป็นเจ้านายตัวเองก็ได้นะคะอันนี้เขาเรียกว่าทางเลือกใหม่ นะคะตรงนี้ ส่วน โอกาสในทางเลือกใหม่มันก็น่าจะเป็นจังหวะที่ดีแล้วล่ะนะคะจังหวะโอกาสของคุณเนี่ยที่คุณอาจจะมีโอกาสอะไรความก้าวหน้าความเจริญ นะคะความก้าวหน้าความเจริญและก็ชาวมังกรก็มีโอกาสในเรื่องของอะไรผู้หลักผู้ใหญ่ส่งเสริมคุณอยู่เบื้องหลังได้นะคะดาวเกตก็ไปตีโกนกับ ภพวินาศด้วยและดาวเจ้าเรือนภพวินาศก็คือดาวพฤหัสนะคะคุณก็อาจจะมีโอกาสได้ผู้ใหญ่ตรงเนี้ยผู้ใหญ่ส่งเสริมนะคะส่งเสริมอยู่เบื้องหลังอะไรต่างๆนานาถ้าคุณ งานใหม่หรือเริ่มต้นงานใหม่หรือเริ่มธุรกิจหรือเปิดธุรกิจอะไรใดๆก็ตามการค้าธุรกิจการค้าต่างถิ่นแดนไกลของคุณจะมีโอกาสเป็นไปได้ที่ดีมากๆมันหมายถึงความเจริญความก้าวหน้าความรุ่งเรืองนะคะตรงนี้ด้วยส่วนในเรื่องของ ความรักนะความรักคู่รักครอบครัวเนี่ยคู่รักครอบครัวระวังปัญหาอะไร บางสิ่งบางอย่างที่ไปเกี่ยวข้องกับวงศาคณาญาตินะคะรวมไปจนถึงสุขภาพรวมไปจนถึงความก้าวก่ายความวุ่นวายต่างๆนานาได้นะคะรวมไปจนถึงบางทีคุณอาจจะรู้สึกว่า ฉันอยากจะมีบ้านส่วนตัวอยากจะมีที่ส่วนตัวอยากจะมีคอนโดส่วนตัวอะไรอย่างนั้นก็ได้ นะคะ คู่รักครอบครัว ก็ระวังในเรื่องของอะไรอีก ปัญหาบริวาร ได้ด้วยนะคะปัญหาบริวารตรงนี้ ช่วงนี้ นะคะช่วงนี้อาจจะมีเครือญาติในเรื่องของสุขภาพร่างกายนะหรือตัวเองนี่แหละหรือตัวเองก็ได้ค่ะเครียดคิดมากคิดเยอะกับปัญหาที่มันวุ่นวุ่นวายได้ทั้งนั้นกับปัญหาที่มันอยู่รอบตัวคุณนะคะหรือคุณกำลังคิดเพื่อตัดสินใจคิดเพื่อทบทวนอยากจะมีทางออกทางเลือก นะคะทางออกทางเลือกก็น่าจะมองไปในเรื่องของงานส่วนบางท่านคู่รักครอบครัวช่วงนี้ก็จะมีในเรื่องอะไรเอ่ยค่าใช้จ่ายประกันบ้านประกันรถประกันชีวิตต่างๆนะคะอาจจะมีหรือคุณอาจจะคาดหวังอะไรล่ะ คุณอาจจะคาดหวังอะไรสักอย่างหนึ่งก็ได้คาดหวังเงินอะไรที่คุณรอคอยอยู่ก็ได้นะคะส่วนสำหรับคนที่มีปัญหาความรัก คนที่มีปัญหาความรักอ่ะ จะแค่มองว่า ก็ระวังความก้าวก่ายความวุ่นวาย นะคะบางท่านมีปัญหาเพราะเครือญาติก็มีเพราะคนใกล้ตัวก็มีรวมไปจนถึงปัญหาอะไรที่มันผิดใจกันก็มีนะคะมันผิดใจกันก็ได้ผิดใจกันในเรื่องของ บางอย่างได้ไหมได้ผิดใจกันในเรื่องของ ผลประโยชน์หรือผิดใจกันในเรื่องของอะไรที่มันปกปิดปิดบังได้ทั้งนั้นนะคะตรงนี้ส่วนสำหรับชาวโสดจริงๆเนี่ยน่าจะมีคนเข้ามานะคะ สังคมวงงานได้นะ คะ แต่ก็ดูก่อนนะว่าคนที่เขาเข้ามาเนี่ยเขามีคนอื่นหรือเปล่า ก็ให้เช็คกันดีๆไว้ก่อนนะคะของชาวมังกรทีนี้เรามาดูกันค่ะ นะคะเรื่องดีมีค่ะงานเด่นการเงินการติดต่อการค้างานทางไกลโดดเด่น นะคะเรื่องดีมีโชคมีนะคะหรือเรื่องของโชคอาจจะมีโอกาสมีโชคมาจากอะไรที่บอกว่าคุณอาจจะสื่ออะไรบางสิ่งบางอย่างก็ได้ นะคะ สื่อไปถึง บรรพบุรุษ ที่ล่วงลับไปแล้วก็ได้นะคะตรงนี้ด้วยอันนั้นนะโชคมีนะคะก็ แต่สิ่งที่ควรระวังอ่ะมันก็แค่ระวังอะไรบางสิ่งบางอย่างที่จะต้องทำให้คุณได้ต้องตัดสินใจ นะคะหมายถึงการออกงานได้หมายถึงการเปลี่ยนงานได้หมายถึงว่า ปัญหากับคู่ค้าคู่ เขาเรียกว่าอะไรคู่หุ้นส่วนก็ได้นะคะตรงนี้ก็ต้องควรระวังรวมไปจนถึงปัญหาสุขภาพร่างกายค่ะนะคะของชาวมังกร โอเค เขาฟ้องมาว่าต่อไปนี้จุดเปลี่ยนแปลงของคุณกำลังจะเริ่มต้นขึ้น นะคะดาวเกตก็คือดาวการแปรปรวนด้วยใช่ไหมการเปลี่ยนแปลงจุดสิ้นสุดปัญหาต่างๆนานานะคะคุณจะมีโอกาสเริ่มต้นอะไรใหม่ๆเพื่อความก้าวหน้าจุดพลิกผันนะคะเพื่อความก้าวหน้าความเจริญค่ะอ่ะมาดูกันค่ะ มาเจาะลึกทั้งเรื่องของงานเงินนะคะ การงานการเงิน สุขภาพร่างกาย แล้วเรื่องไปเกี่ยวข้องกับ บ้าน นะคะอะไรที่ไปเกี่ยวข้องกับบ้านได้หมด บ้านรถ เครือญาติคนใกล้ตัวการงานระวังปัญหาอะไรบางปัญหา นะคะระวังปัญหาอะไรบางปัญหา ปัญหากับคนใกล้ตัวก็ได้นะคะตรงนี้ส่วนใครที่ คิดสับสนคิดมากคิดเยอะบางทีคิดมากคิดเยอะนะคะเพราะว่าดาวเกตก็คือดาว เรียกดาวจริตดาวอารมณ์ด้วยก็หมายถึงอาจจะคิดมากคิดเยอะในเรื่องของการทำงานของคุณในเรื่องของความเป็นไปในอนาคตของคุณนะคะตรงนี้ส่วนในบางท่านกำลังมีความคิดอยากจะเริ่มต้นบุกเบิกลงทุนธุรกิจเปิดร้านของตัวเอง นะคะบางทีคุณก็อาจจะคิดว่า เราจะเปลี่ยนเลยเราจะทำอะไรใหม่ๆเลยงานของเรามันจะไปได้ดีไหมแต่เราก็มองว่าการเปลี่ยนแปลงตรงนี้คุณจะมีโอกาสที่ดีดีมากๆนะคะช่วงนี้ใครทำงานที่ไปเกี่ยวข้อง ใครค้าใครขายดีกว่านะคะใครค้าขายหรือใครทำงานที่ไปเกี่ยวข้องกับต้องติดต่อกับ พวกนายทุนต่างๆนานาอะไรอย่างนั้นอ่ะ การตกลงการเจรจาก็น่าจะส่งผลดีกับชาวมังกรมากๆนะคะมีโชคทางการงานเกิดขึ้นงานต้องเจริญงานต้องรุ่งเรืองค่ะเพราะดาวเกตก็ไปโยกถึงงานและดาวงานของคุณเป็นปทุมเกณฑ์อีกอะนะคะเป็นปทุมเกณฑ์ด้วยนะคะบางท่านน่ะได้งานทางไกลก็มีนะคะบางท่านมีจุดเปลี่ยนแปลงกลับกลายเป็นจุดความเจริญความรุ่งโรจน์ไปเลยก็มีโดยเฉพาะใครที่รองานเนี่ยต้องได้งานเพราะบางท่านก็ว่างงานมานะคะส่วนใครที่กำลังรอจังหวะ ตัวเอง นะคะบางท่านน่ะ เหมือนกับรอจังหวะเปิดร้านค้าอย่างเงี้ยเพราะว่าตัวเองอาจจะไปได้ที่ได้ทางมาต้องบิ้วต้องรีโนเวทต้องปรับปรุงร้านเพื่อเปิดร้านอันนี้ก็จะเป็นจังหวะของชาวมังกรด้วยนะคะจะเป็นจังหวะชาวมังกรส่วนมังกร ระวังนิดนึงนะปัญหาอะไรเก่าๆใครที่ยังทำงานในองค์กรก็ระวังปัญหานิดนึงนะคะระวังปัญหาหน่อยๆปัญหากับใครก็ได้ภายในสายงานของคุณนี่แหละหรือคุณอาจจะต้องมีการปรับงานมันอาจจะมีอะไรที่มันเป็นข้อผิดพลาดนะคะจากคนอื่นแต่เราต้องไปปรับไปแก้ไขด้วยตัวเราเองอะไรอย่างนั้นน่ะนะคะตรงนี้ด้วย ส่วน ความก้าวก่ายในสายงานก็มานะคะ อิจฉาริษยาตาร้อนหรือว่าอะไรก็แล้วแต่หรือขึ้นด้วยน้ำหรืออะไรก็แต่จ้องก้าวก่ายจ้องอยากรู้อยากเห็นอยากอะไรอย่างเงี้ยไปเกี่ยวข้องกับการงานของเราอ่ะอันนี้ก็มีด้วยก็ควรระวังนิดนึง มาดูการเงินค่ะ เพราะว่าเกตมรณะไปเล็งเงินอยู่นะคะ แล้วก็มีที่การเงินก็ยังมีดาวพุธกับดาวเสาร์รองรับด้วยนะคะการเงินบางท่านจะมีโชคการเงินจากการติดต่อคุยธุรกิจกิจการของคุณพ่อค้าแม่ขายก็หมายถึงการติดต่อคุยธุรกิจกิจการของคุณนี้แหละนะคะการเงินเป็นไปได้ด้วยดีการเงินบางท่านมีโชคบางท่านมีโอกาสได้รับทรัพย์จับเงินก้อนใหญ่ก็มี นะคะตรงนี้ส่วนบางท่านที่กำลังจะตัดสินใจเครียดคิดมาก เราจะลงทุนเราจะเอาเงินจากไหนมาลงทุน อะไรอย่างเงี้ยเราก็เชื่อว่าคุณก็น่าจะมีใคร ส่งเสริมคุณอยู่เบื้องหลังด้วยนะคะส่วนบางท่านจะมีปัญหา นะปัญหาค่าใช้จ่าย นะคะหรือบางท่านมีปัญหามาก่อนหน้านี้อยู่แล้วคุณอาจจะมีหนี้สินหนี้เครดิตต่างๆนานาของคุณ นะคะ คุณก็อาจจะ เรียกว่าก็ยังมีทางออกเชื่อว่าก็ยังมีความทางออกแหละนะคะทางออกของคุณเองนะทางออกในเรื่องของการหาเงินของคุณ นะคะตรงนี้ ส่วนในบางเคสก็ระวังปัญหาขัดแย้งในเรื่องของผลประโยชน์การเงินนะคะตรงนี้ด้วยนะผลประโยชน์การเงินน่าจะเป็นกับใครก็ได้คนใกล้ตัวรวมไปจนถึงอะไร บางเคสนะคะมีในเรื่องของคดีความการถูกหลอกการถูกลวงการถูกโกงมาต่างๆนานา นะคะคุณก็ยังน่าจะมีใครเข้ามาช่วยคุณ คนที่เขามีความรู้ความสามารถก็มาช่วยคุณได้ นะคะในเรื่องคดีความอะไรก็ว่ากันไป ส่วนบางท่านจะมีค่าใช้จ่ายการเงินค่ะไปในเกี่ยวข้องกับสุขภาพร่างกาย นะคะไปเกี่ยวข้องกับสุขภาพร่างกายได้ รวมจนถึงคุณหรือเครือญาติได้นะเครือญาติได้การตกลงการต่อรองอะไรใดๆเป็นเงินขึ้นมาทั้งนั้นเลยนะคะ แล้วก็จะมองว่า อันนี้ย้อนกลับไปว่าใครถูกหลอกกันถูกลวงใครถูกโกงมาเราก็มองว่าคุณพยายาม ด้วยความคิดหรือด้วยการกระทำหรือด้วย การชิงไหวชิงพริบหรือด้วยอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะคะเราก็บอกว่าคุณก็พยายามอยากจะทวงเงินคืนแหละนะคะตรงนี้ หรืออารมณ์ประมาณว่า เชื่อว่าคุณพยายามมีทางออกอะนะคะในเรื่องของเงินตรงนี้ แล้วก็บางท่านจะมีโชคทางการเงินนะคะมาจากการทำงานทั้งนั้นเลยค่ะ บางทีใครที่อยากจะขายบ้านขายที่ขายทางจะมีโอกาสได้ขายบ้านขายที่ขายทาง นะคะตรงนี้ด้วย หรือช่วงนี้มีอีกหนึ่งเคสถ้าไม่ใช่ขายบ้านขายที่ขายทางคุณอาจจะมีในเรื่องของแบ่งสรรผลประโยชน์แบ่งสรรจัดสรรทรัพย์สินสินทรัพย์ทรัพย์เก่า ทรัพย์แก่ทรัพย์มรดกทรัพย์ที่ทรัพย์ทางด้วยกับวงศาคณาญาตินะคะรวมไปจนถึงค่าใช้จ่ายในการทำบ้านปลูกบ้านรีโนเวทบ้านซ่อมบ้าน นะคะตรงนี้ได้หมดทั้งนั้น ช่วงนี้ชาวมังกรบางทีคุณอาจจะมีโชคกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือโชคไปเกี่ยวข้องกับอะไรโชคไปเกี่ยวข้องกับ ตัวเลขที่ไปเกี่ยวข้องกับ บรรพบุรุษได้ไหมได้นะคะอายุคนในบ้านได้อะไรอย่างนั้นก็ได้นะคะตรงนี้ของชาวมังกรส่วน มังกรคะบางทีจริตอารมณ์ของคุณช่วงนี้คุณอาจจะผันผวนแปรปรวนนิดนึง นะคะจริตอารมณ์เนี่ยความคิดมากความคิดเยอะหรือการทำงานหนักหักโหมเนี่ยหรือความเครียดอะไรอย่างเงี้ย นะคะก็ระวังในเรื่องของสุขภาพตัวเองไว้บ้าง นะคะส่วนใครที่ อยากจะ มีในเรื่องของการเดินทางด้วยนะ ไปทำบุญมองเห็นแบบนี้ว่าไปทำบุญ นะคะไป กราบไหว้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรก็ว่ากันไปเนี่ยก็จะเป็นจังหวะบางท่านก็ไปสายมูเตลูด้วยเลยค่ะ นะคะไปสายมูเตลู อะไรใดๆที่คุณรอคอยในเรื่องของการเงิน นะคะเขาสรุปมาให้ว่าคุณจะมีโอกาสสมหวังคุณจะมีโอกาสประสบความสำเร็จนะคะรวมไปจนถึงหน้าที่การงานด้วยนะคะหรือรอคอยเงินจากการติดต่อเจรจาตกลงอะไรใดๆและชาวมังกรกำลังจะมีช่องทางรายได้เพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งช่องทางงานส่วนตัวคุณได้งานที่ต้องใช้พรสวรรค์ความสามารถส่วนตัวได้ นะคะตรงนี้ นั่นก็คืออีกหนึ่งช่องทางการเงินที่คุณสามารถมีเงินอีกหนึ่งช่องทางนี้แหละเข้ามาหมุนเวียนนะคะมีเงินคู่ขนานเข้ามาหมุนเวียนค่ะ บางครั้งบางท่านทำงานหนักหักโหมเกินไปจนลืมดูแลตัวเอง นะคะ ส่วนโชค มันคือโอกาส ที่คุณพยายามจะสร้างงานตัวเองสร้างธุรกิจของตัวเองอันนั้นคือคนที่ทำส่วนตัวด้วยอีกหนึ่งช่องทางนะคะอีกหนึ่งช่องทางแล้วบางท่านก็จะมีโชคการเงินจริงๆนะคะบางท่านได้โชคมาหรือโชคการเงินมาจากเงินที่เราพยายามต่อสู้พยายามให้ได้หรือมาจากการทำงานหรือมาจากการที่เราโดนใครยืมหรืออะไรก็ว่ากันไปหรือการต่อสู้ในเรื่องของอะไรในเรื่องของปัญหาการถูกหลอกถูกลวงถูกโกงอะไรก็ว่ากันนะคะคุณก็อาจจะมีเรื่องดีๆหรือมีข่าวดีเกิดขึ้นรวมไปจนถึงบางท่านมีข่าวดีในเรื่องอะไร งานใหม่โอกาสใหม่มานะคะงานใหม่โอกาสใหม่มาเท่านั้นเองไอ้เรื่องเสียบอกไปแล้วบางท่านได้โยกย้ายงาน นะคะได้โยกย้าย ส่วน สุขภาพบ้านหรือคนใกล้ตัวค่ะ นะคะเป็นคนในบ้านคนใกล้ตัวต่างๆนานารวมอาจจะไปถึงคุณด้วยนะคะรวมอาจจะไปถึงคุณด้วยก็ต้องดูแลตัวเองดีๆนะคะตรงนี้ ส่วนได้คือ มองว่าใดๆแล้วส่วนเสียมันก็มีเรื่องควรระวังส่วนได้ในเรื่องของงานคู่ขนานการเงินช่องทางอื่นนะคะแล้วก็บางท่านช่วงนี้อาจจะมีช่วงในเรื่องเงินเก่าๆเงินปันผลอะไรบางสิ่งบางอย่าง นะคะ อะไรประมาณนั้นได้ด้วยนะคะประมาณนั้นได้เพราะบางท่านทำงานแล้วบางทีภายในองค์กรของคุณเขาอาจจะมีอะไรในเรื่องของการเปลี่ยนแปลง ปรับโครงสร้างในสายงานอะไรอย่างเงี้ย นะคะบางทีคุณก็ไม่แน่ใจมีอีกหนึ่งอย่างบางทีคุณไม่แน่ใจว่าคุณจะออกงานก่อนดีหรือคุณจะรอคอยโบนัสหรือรอคอยแบบรอคอยบางทีนะมีในเรื่องของ ภายในองค์กรเขาปรับโครงสร้างอย่างเงี้ยเขาอาจจะเอาพนักงานออกอย่างเงี้ยเอ๊ะคุณอาจจะคิดว่า ฉันจะ ชิงออกก่อนหรือฉันจะ รอเงินเยียวยารอเงินอะไรดีนะอะไรอย่างนั้นด้วยนะคะบางทีก็คิดแบบนี้มันก็อาจจะทำให้คุณ สับสนหรือคิดมากคิดเยอะก็มีนะคะนั่นเขาเรียกว่าสุขภาพจิตค่ะ นะคะสุขภาพจิตแต่ก็เชื่อว่าคุณก็อาจจะรู้เขาเรียกอะไรอาจจะรู้บางท่านที่อยู่บางท่านที่มีเหตุการณ์ตรงนี้อาจจะรู้ชะตากรรมตัวเองอ่ะตัวเองอาจจะต้องตัดสินใจ นะคะอาจจะต้องตัดสินใจก่อนอะไรอย่างนั้นก็ได้ นะคะ ตัดสินใจเปลี่ยนแปลงก่อนที่จะมีเรื่องของ ธุร บริษัท ปรับโครงสร้างอะไรอย่างนั้น โอเคน่าจะประมาณนี้แต่สุขภาพนะคะสุขภาพ การขับขี่ยวดยานพาหนะก็ไม่ควรประมาท นะคะสุขภาพตรงนี้รวมไปจนถึงการขับขี่ยวดยานพาหนะด้วย นะคะต่างๆนานา แล้วก็ ในหลายๆท่านก็อาจจะมีการ ถึงอะไรดี ผ่าตัดผ่าเจาะ ได้ไหมได้ดาวเกตไปโยกถึงอริและมีดาวอังคารไปสถิตภพอรินะคะแล้วดาวอังคารเนี่ยก็ตีโกนกับดาวเสาร์มันผ่าเจาะผ่าตัด อุบัติเหตุกระดูกแข้งขา ต่างๆระวังนิดนึง แล้วก็ที่สำคัญระวังปัญหากับใครบางคนเท่าที่เห็น บ้านค่ะ ดูซิบ้านมีอะไร ของชาวมังกร บางท่านอยากจะไกลบ้านนะ บางท่านมีความคิดอยากจะเริ่มต้นปรับปรุงบ้านก็มี นะคะอยากจะปรับปรุงบ้านอะไรอย่างนั้นแล้วก็สิ่งที่เกิดขึ้นระวังปัญหากับเครือญาติในบ้านที่อาจจะต้องมีการผิดใจกันหรือไม่เข้าใจกันนะคะแต่มองในมุมกลับใครที่เคยผิดใจกันใครที่เคยไม่เข้าใจกันก็อาจจะหมายถึงกลับมาคุยกัน นะกลับมาคุยกันมาทำงานร่วมกันมาปรึกษาหารือร่วมกันก็ได้นะคะตรงนี้มองในสองมุมมองนะ คะส่วนบางท่านที่ไกลบ้าน ก็อาจจะหมายถึงอาจจะได้ <coughs> มองสองมุม นะคะ ใครที่ไกล บ้านเกิดบ้านเก่าก็อาจจะมีเกณฑ์การเดินทางไปพบปะ รวมญาติได้นะคะตรงนี้ด้วยแต่บางท่านก็มองในหนึ่งมุมมองก็คือจะไกลบ้านไปเลยค่ะ นะฮะจะไกลบ้านไปเลยแล้วก็ระวังสุขภาพร่างกายของคนในครอบครัวด้วยอันนี้คือประเด็น นะคือประเด็นมากๆ ใครที่ทำธุรกิจ ร่วมกับเครือญาติก็ระวังปัญหานิดนึง นะคะระวังปัญหานิดนึงแล้วก็รวมไปจนถึง อะไรต่างๆนานา นะคะที่ เหมือนกับว่ามันเป็นในเรื่องผลประโยชน์หรือเรื่องอะไรบางสิ่งบางอย่าง ที่มันเป็นธุรกรรมอย่างเงี้ยนะคะกับเครือญาติ มันจะต้องมีการจัดการอะไรสักอย่างหนึ่งหรือมันอาจจะต้องมีปัญหาอะไรเกิดขึ้นสักอย่างหนึ่ง นะคะได้ทั้งนั้นนะ แต่ถ้าใครรวมญาติก็หมายถึงการอึดอัดการอยากจะไปอยู่คนเดียวการอยากจะไปมีคอนโดอยากจะเปลี่ยนแปลงอยากจะอะไรอย่างนั้นได้หมดทั้งนั้นเพราะรู้สึกว่าช่วงนี้จะมีปัญหากับใครบางคนในเครือญาติเครือญาติตรงนี้คือใครก็ได้ญาติห่างๆนะคะญาติห่างๆก็ได้หรือเครือญาติไปเลยก็ได้หรือญาติพี่น้องลุงป้านะอาได้ที่มีปัญหาต่อกันอันนี้ก็ได้นะคะ โอเคนี่ก็คือในเรื่องของบ้านโดยเฉพาะมาให้แล้วการแบ่งทรัพย์แบ่งสินแบ่งทรัพย์เก่าเนี่ยมันปัญหามันมานะคะปัญหามันมา เขาอาจจะอยากจะได้เราก็ต้องอาจจะอยากแบบว่าทวงความยุติธรรมของเราอะไรอย่างนั้นที่เราต้องได้มันก็จะเป็นแบบนี้หรืออารมณ์ประมาณว่าเอ๊ะมันยังคาราคาซังนะคะมันก็ต้องมีการจัดการอะไรช่วงนี้หรือมันจะต้องมีอะไรมีเหตุอะไรสักอย่างที่เกิดขึ้นช่วงนี้อันนี้ก็ได้ค่ะนะคะเกี่ยวข้องกับทรัพย์สินทั้งนั้นเลยรวมไปจนถึงถ้าคุณไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยตรงนี้ คุณอาจจะมีโครงการมีความคิด งานไปเกี่ยวข้องกับอะไรทรัพย์สิน งานไปเกี่ยวข้องกับสังหา อย่างเงี้ยตัดสินใจฉันจะกำลังจะมีอีกหนึ่งงานละอีกหนึ่งช่องทางรายได้ละนะครับไปเกี่ยวข้องกับอสังหาทรัพย์สินมีบ้านให้เช่ามีที่ให้เช่านะคะอะไรอย่างนั้นได้หมดอันนี้ก็อีกหนึ่งเรื่องด้วยหรือประมาณว่าใครต้องการขายที่เพราะว่าตัวเองจะต้องเปลี่ยนแปลงโยกย้ายไปไกลๆอยากจะขายที่ขายทางขายบ้านอันนั้นก็มีโอกาสนะคะก็มีโอกาสด้วยในเรื่องของบ้านนะคะ ก็นี่ก็น่าจะ รวมกว้างๆแล้วก็เรื่องอื่นเรื่องของความรักเนี่ยไว้ไปติดตามในคลิป12ราศีกัน มาดูบทสรุปก่อนนะคะ ชาวมังกร ว้าว ลองปัญหาของคนอื่นที่จะทำให้คุณได้ต้องตัดสินใจอะไรบางอย่างโดยเฉพาะในเรื่องของ คนใกล้ตัวเรื่องของงานการตัดสินใจมีงานทางเลือกหรืออาจจะไม่ได้เป็นปัญหาแต่คุณกำลังจะมีโอกาสมีอีกหนึ่งช่องทางรายได้เพิ่มขึ้นงานทางเลือกเพิ่มขึ้นอะไรอย่างนั้นนะคะตรงนี้โอกาสใครคาดหวังงานใครว่างงานก็จะได้งานแล้วนะคะตรงนี้ใครต้องการตัดสินใจเปลี่ยนแปลงงานก็จะได้ตัดสินใจเปลี่ยนแปลงงานสักทีหนึ่งละนะคะหรืออารมณ์ความคิดเอ๊ะเอาแน่เอานอนไม่ได้จะเอายังไงดีอย่างเงี้ยเดี๋ยวมันก็ต้องมีการตัดสินใจเปลี่ยนแปลง นะคะการตัดสินใจเปลี่ยนแปลงส่วนบางท่านจะมีโอกาสในจัดการในเรื่องของทรัพย์สินสินทรัพย์ นะคะบ้านที่ทาง รถต่างๆนานาด้วย นะคะตรงนี้หรือจะลงทุนทำธุรกิจไปเกี่ยวข้องกับอสังหาก็เกิดขึ้นได้เช่นกันนะคะมันก็จะมีโอกาสที่ดีมากๆมีบ้านให้เช่ามีที่ให้เช่าหรือคุณหรือใครที่แบบว่ากำลังทุนกำลังทรัพย์เยอะอันนั้นก็คือทำธุรกิจอสังหาอีกหนึ่งช่องทางทางเลือกอย่างเงี้ยหรือคุณกำลังจะเอาที่เอาทางไปมองหาที่ทางที่ทำกินอยากจะมีที่ทำกินเพิ่มอยากจะขยายที่ทำกินอย่างเงี้ย ธุรกิจของคุณก็จะเป็นโอกาสจังหวะของคุณนะคะเรื่องดีมาเรื่องของการเงินโอกาสดีๆการติดต่องานต่างๆนานาต่างๆงานทางไกลธุรกิจนำเข้าส่งออกธุรกิจทางไกลต่างๆธุรกิจออนไลน์โอกาสการเงินก็เกิดขึ้นกับชาวมังกรนะคะ ก็น่าจะประมาณนี้ใครที่ช่วงนี้คลิปไม่เด้ง นะคะไม่แจ้งเตือน หรือหาคลิปไม่เจอหรือคุณไม่ได้ติดตามแต่คุณจะเข้ามาฟังคุณจะหาคลิปไม่เจออะไรทั้งหลายแหล่เนี่ยเข้าไปที่ช่องแล้วไปกดไปดูที่คลังวิดีโอนะคะตรงนี้เพราะบางทีช่วงนี้คลิปอาจจะไม่เด้งนะคะช่วงนี้มีอะไรเขาเรียกว่า แปลกๆเข้ามาบางทีคลิปก็อาจจะไม่เด้ง นะคะก็ขอให้ชาวมังกรทุกท่านงานความเจริญความก้าวหน้าความสำเร็จเกิดขึ้นเราไว้ไปติดตามในคลิปอื่นๆกันนะคะสวัสดีค่ะ